This is a Quad G New. ClinicZearcher is co-founder and CEO. Ekkawit is an inventor and a maverick entrepreneur, one of Thailand's youngest billionaires.
สวัสดีครับทุกคน ผมเอกวุฒิ จีนหนู เป็น CEO ของ ClinicZearcher หรือคลินิกที่ใช่กับหมอที่ชอบ ก่อนอื่นขอเล่าที่ไปที่มาของแอปพลิเคชันของเรากันก่อนนะครับ คือมีเหตุการณ์ต้องไปทำธุระที่ต่างจังหวัด แล้วต้องการหาคลินิกเพื่อจะล้างแผล แต่พอค้นหาผ่าน Google Maps พบว่าเจอแต่ชื่อคลินิกแต่ไม่รู้ประเภทของคลินิกเลยทำให้ต้องออกเดินทางไปหาคลินิกบริเวณใกล้เคียงจนกว่าจะเจอคลินิกที่ต้องการ ซึ่งผลท้ายก็คือคลินิกที่ตระเวนหานั้นปิดหมดทำให้ต้องไปทำแผลที่โรงพยาบาลที่มีค่ารักษาที่แพงมาก จากปัญหาที่พบนะครับพวกเราจึงอยากสร้างดิจิทัลแพลตฟอร์มที่สามารถทำให้ผู้ป่วยและผู้ใช้งานทั่วไปสามารถค้นหาคลินิกเฉพาะทางและอยู่บริเวณใกล้เคียงที่สุดได้ นอกจากนี้สามารถดูรายละเอียดประวัติของคลินิกและแพทย์รวมถึงติดต่อและกำหนดนัดหมายเวลาเข้าคลินิก ส่วนคลินิกและแพทย์สามารถดูและจัดการนัดหมายผู้ป่วยและคนไข้ในแต่ละวันได้ รวมถึงสามารถดูประวัติการรักษาของผู้ป่วยได้ด้วยไปรับชมแอปพลิเคชันของเรากันก่อนนะครับ
ต่อมานะครับจะเป็นส่วนของ Pain Point ของเรานะครับ เนื่องจากในปัจจุบันมีคลินิกมากมายกระจายอยู่ทั่วทุกประเทศ ไม่ว่าจะเป็นทันตกรรม เวชกรรม การพยาบาลและการผดุงครรภ์แพทย์แผนไทย กายภาพบำบัด รวมถึงคลินิกอื่นๆที่เราไม่ได้กล่าวมานะครับ ส่งผลทำให้ผู้ป่วยเกิดความยากลำบากในการหาคลินิกที่จะรักษาใกล้บ้าน หรือใกล้ตำแหน่งที่อยู่ในปัจจุบัน เพราะพวกเขาไม่สามารถหาข้อมูลเบื้องต้นของคลินิกได้ หรือประเภทของคลินิกที่จะไปรักษา ดังนั้นพวกเราจึงได้เห็นปัญหาอันนี้ จึงได้พัฒนาดิจิทัลแพลตฟอร์มนี้ขึ้นมา และเทคโนโลยีที่เราจะมาร่วมใช้กับดิจิทัลแพลตฟอร์มของเรานะครับ ก็คือตัวบล็อกเชนนะครับบล็อกเชนใช้ทำอะไร ใช้ในการเก็บประวัติของคลินิก แพทย์ รวมถึงประวัติของผู้ป่วยและประวัติการรักษา โดยให้ทุกคลินิกเราสามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้ เพื่อนำประวัติการรักษาของผู้ป่วยไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด เนื่องจากบล็อกเชนถูกเก็บอยู่ในรูปแบบของการนำข้อมูลมาเข้ารหัสทำให้มีการรักษาความปลอดภัยที่ดี รวมถึงการแทรกแซงและการแก้ไขนั้นทำได้ยากมากครับ
ด้วยดิจิทัลแพลตฟอร์มของ ClinicZearcher ได้แบ่งผู้ใช้ออกเป็น 2 ส่วนคือ Patient และ Clinic Patient คือบุคคลที่ต้องการหาคลินิกเฉพาะทางที่ใช้ ClinicZearcher ที่เป็นดิจิทัลแพลตฟอร์มมีการเก็บข้อมูลไว้บน Cloud Storage โดยเริ่มแรกจะเข้าสู่ Patient Interface ด้วยการ Register ในการสมัครสมาชิก และทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบ เพื่อค้นหา Location คลินิก และ Physician และสามารถดูประวัติคลินิกและแพทย์ที่เก็บข้อมูลในรูปแบบของบล็อกเชน ก่อนทำการจองคิวเพื่อนัดหมายและพบแพทย์โดยเป็นการส่วนตัว ส่วนของคลินิกและแพทย์จะเข้าสู่ Clinic Interface ในการล็อกอินเข้าสู่ระบบ เพื่อ Setting Scheduler และ Take Booking ของผู้ป่วย ด้วยการดูประวัติผู้ป่วยและประวัติการรักษาที่ถูกเก็บอยู่ในรูปแบบของบล็อกเชนเช่นเดียวกัน
ต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของ UX UI Design ในฝั่งของผู้ป่วยนะครับ ในหน้าแรกนะครับจะมีการค้นหาแพทย์หรือคลินิกบริเวณรอบๆของผู้ป่วย หรือบริเวณที่ผู้ป่วยต้องการเพื่อทำการจองได้ครับ แต่การที่จะจองได้จะต้องทำการเข้าสู่ระบบก่อนนะครับ ในกรณีที่ไม่ได้เป็นสมาชิก ก็สามารถกดปุ่มสมัครสมาชิกเพื่อทำการสมัครได้เลยครับ โดยจะต้องกรอกข้อมูลส่วนตัวและประวัติการรักษาของผู้ป่วยด้วยนะครับ ต่อมานะครับ เมื่อทำการเลือกคลินิกหรือแพทย์ที่ต้องการจะจองแล้ว ผู้ป่วยจะสามารถดูประวัติของคลินิกหรือแพทย์ได้ครับ โดยการจองนะครับ ผู้ป่วยจะต้องเลือกวันและเวลาที่ต้องการจะเข้าพบ และบอกเป้าหมายที่ต้องการจะเข้าพบ และผู้ป่วยสามารถเขียนคำอธิบายเพิ่มเติมหรือแนบรูปเพิ่มเติมได้ครับ เมื่อการจองเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ผู้ป่วยจะสามารถดูประวัติของการจองได้ครับ และหลังจากที่ผู้ป่วยได้เข้าพบแพทย์หรือคลินิก ผู้ป่วยจะสามารถรีวิว โดยให้คะแนนหรือเขียนคำอธิบายเพิ่มเติมได้ครับ ถัดมานะครับจะเป็นระบบการแชทเพื่อให้ผู้ป่วยสามารถสอบถามหรือขอข้อมูลเพิ่มเติมจากแพทย์หรือคลินิกนั้นๆได้ครับ ต่อมานะครับจะเป็น UX UI Design ในส่วนของคลินิกนะครับ โดยคลินิกหรือแพทย์นะครับจะสามารถดูตารางเวลาที่มีการจองไว้ได้ ช่องสีแดงหมายถึงมีการจองไว้ ส่วนช่องสีฟ้าหมายถึงไม่ได้มีการจองไว้ครับ เมื่อกดเข้าไปในช่องสีแดงนะครับ จะสามารถดูประวัติของผู้ป่วยและข้อมูลของการนัดหมายได้ครับ โดยคลินิกหรือแพทย์นะครับ ก็จะสามารถใช้ระบบแชทเพื่อพูดคุยหรือสอบถามอาการกับผู้ป่วยได้เช่นกันครับ
Business Model Canvas นะครับ ก็จะประกอบไปด้วย Key Partner ครับ ซึ่งจะประกอบไปด้วยแพทย์แล้วก็บริษัทยาครับ Key Activity นะครับ ก็จะมี Development Marketing Networking แล้วก็ Database Security ครับ ส่วน Key Resource ก็จะมีทีม Scheduling System Database แล้วก็ Brand ครับ Value Proposition นะ ก็จะมีซอฟต์แวร์การจองคลินิกตามเวลาในปฏิทิน การแสดงคลินิกที่อยู่ใกล้ที่สุดบนแผนที่ การค้นหาประเภทคลินิกที่ตรงกับการรักษา Customer Relationship นะครับ ก็จะมี Self Service User Community Promote Clinic แล้วก็ Profile ออนไลน์ครับ Channel นะครับ ก็จะมี Digital Platform ครับ ส่วนหัวข้อ Customer Segment นะครับ ก็จะมีผู้ป่วยแล้วก็คลินิกครับ Cost Structure จะมีค่าบำรุงรักษาระบบ ค่าบริการ Networking และค่าทำการตลาดครับ ส่วน Revenue Stream นะครับ ก็จะมีค่าสมัครสมาชิกเข้าร่วมโครงการนะครับ โดยที่คลินิกจะเป็นผู้เสียเงินนะครับ ส่วนผู้ป่วยหรือผู้ใช้ทั่วไปนะครับ ใช้งานฟรี Target Customer นะครับ ก็จะมีผู้ใช้ทั่วไปนะครับ หรือเป็นผู้ป่วยครับ แล้วก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นคลินิกหรือว่าตัวแพทย์ครับ
ต่อมานะครับ Literature Survey จากการศึกษาแพลตฟอร์มที่มีความใกล้เคียงกับแพลตฟอร์มของเรานะครับ มีดังนี้ครับผม 1. SickDoc นะครับ เป็นแพลตฟอร์มออนไลน์ที่ให้บริการการนัดหมายแพทย์ และบริการด้านสุขภาพอื่น ๆ ผ่านเทคโนโลยีดิจิทัล โดยผู้ใช้งานสามารถค้นหาแพทย์ และสถานที่ที่ให้บริการด้านสุขภาพใกล้เคียงกับที่อยู่ของตนเอง จากนั้นจึงนัดหมายแพทย์ที่ต้องการผ่านแพลตฟอร์มของ SickDoc โดยไม่ต้องเดินทางไปที่คลินิกหรือโรงพยาบาลโดยตรง แพทย์ก็จะให้บริการผ่านทางแพลตฟอร์มนี้เช่นกัน นอกจากนี้ SickDoc ยังมีบริการอื่น ๆ เช่น ให้คำแนะนำด้านสุขภาพแบบออนไลน์ และเก็บข้อมูลการรักษาเพื่อการติดตามการรักษาของผู้ใช้งานในภายหลังได้ 2. ZocDoc เป็นแพลตฟอร์มการจองนัดหมายแพทย์ออนไลน์ที่มีความสามารถในการค้นหาแพทย์ ทันตแพทย์ และนักกายภาพบำบัดที่ใกล้เคียงกับพื้นที่ของผู้ใช้บริการ แพลตฟอร์มนี้เปิดให้บริการในแค่สหรัฐอเมริกา และสามารถใช้งานได้ผ่านเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟน ผู้ใช้บริการสามารถค้นหาแพทย์ที่ต้องการตามสาขาวิชาและพื้นที่ที่ต้องการได้ และจองนัดหมายกับแพทย์ที่เลือกได้อย่างสะดวกและรวดเร็ว นอกจากนี้ ZocDoc ยังมีบริการแจ้งเตือนการนัดหมาย และเตือนเวลานัดหมายแก่ผู้ใช้บริการด้วยครับ 3. Practo เป็นแอปพลิเคชันสำหรับสุขภาพและการดูแลสุขภาพ ที่มีจุดมุ่งหมายเพื่อช่วยให้ผู้ใช้งานสามารถหาแพทย์และคลินิกแพทย์ได้ง่ายขึ้น โดยผู้ใช้งานสามารถค้นหาแพทย์และคลินิกใกล้เคียงได้ตามพื้นที่ที่ตนอยู่ รวมถึงสามารถนัดหมายแพทย์ผ่านแอปพลิเคชันนี้ได้โดยตรง นอกจากนี้ Practo ยังมีบริการอื่นๆ เช่น การจัดการการนัดหมาย ระบบติดตามสุขภาพของผู้ใช้งาน และบทความเกี่ยวกับสุขภาพและการดูแลสุขภาพที่เข้าถึงได้ง่ายผ่านแอปพลิเคชันนี้ด้วยครับ 4. HealthGrade App เป็นแอปพลิเคชันที่ให้บริการในด้านสุขภาพ โดยมีการรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับแพทย์และโรงพยาบาลในพื้นที่ใกล้เคียง รวมถึงบทวิจารณ์และคะแนนจากผู้ใช้ที่เคยได้รับการบริการจากสถานพยาบาลและแพทย์เหล่านั้น นอกจากนี้ HealthGrade App ยังมีฟังก์ชันการจองนัดหมายออนไลน์กับแพทย์ได้โดยตรงผ่านแอปพลิเคชัน ซึ่งช่วยให้ผู้ใช้งานประหยัดเวลาและง่ายต่อการใช้งานมากยิ่งขึ้นด้วยครับ 5. SoHealth เป็นแอปพลิเคชันที่ออกแบบมาเพื่อช่วยให้ผู้ใช้งานสามารถค้นหาแพทย์และศูนย์การแพทย์ในพื้นที่ใกล้เคียงได้โดยง่ายและสะดวก โดยผู้ใช้งานสามารถค้นหาแพทย์และศูนย์การแพทย์ต่างๆ ในพื้นที่ของพวกเขาโดยใช้โทรศัพท์มือถือหรืออุปกรณ์อื่นๆ และจะได้รับข้อมูลเกี่ยวกับเวลาเปิดทำการ ค่าบริการ และรีวิวจากผู้ใช้งานคนอื่นๆ ที่เคยไปใช้บริการการแพทย์และศูนย์การแพทย์นั้นๆ แอปพลิเคชัน SoHealth ยังมีฟังก์ชันการจองการนัดหมายออนไลน์สำหรับผู้ใช้งานที่ต้องการนัดหมายกับแพทย์ในสถานพยาบาลต่างๆ ด้วยการเชื่อมต่อกับศูนย์การแพทย์ผ่านอินเทอร์เน็ตครับ ต่อมาเป็นความโดดเด่นของแอปพลิเคชันของเรานะครับ ก็คือแอปพลิเคชัน ClinicZearcher ที่เป็นแพลตฟอร์มที่ช่วยให้ผู้ใช้งานนะครับ สามารถค้นหาแพทย์ในพื้นที่ของตนเองได้อย่างง่าย โดยมีการให้คะแนนรีวิวจากผู้ใช้งานเกี่ยวกับแพทย์ที่มีการให้บริการในพื้นที่นั้นๆ ทำให้ผู้ใช้งานสามารถเลือกแพทย์ที่มีความน่าเชื่อถือ และมีคุณภาพในการให้บริการที่ดีกว่าได้ง่ายขึ้นครับ และการนำเทคโนโลยีบล็อกเชนมาใช้กับแอปพลิเคชันค้นหาหมอ สามารถช่วยเพิ่มความปลอดภัยและความน่าเชื่อถือ ในการแบ่งปันข้อมูลและบันทึกข้อมูลทางการแพทย์ได้ครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการจัดเก็บและแชร์ข้อมูลของผู้ป่วยระหว่างคลินิกหรือหมอที่ไม่เกี่ยวข้องกัน ซึ่งจะช่วยลดความผิดพลาด และเพิ่มความมั่นคงในข้อมูล และเพิ่มความน่าเชื่อถือในการให้บริการทางการแพทย์ได้ด้วยครับ
และนี่คือสมาชิกของกลุ่ม Good with Friend ครับ ขอขอบคุณอาจารย์ที่ปรึกษา ผู้ช่วยศาสตราจารย์วัชรชัย วิริยะสุทธิวงศ์ และนายแพทย์ทิติวัฒน์ ประชาธำรงพิวัฒน์ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังครับ และอย่าลืมเข้าไปกดไลค์และกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ